สวัสดีทุกคนนะครับก็ มาเริ่มกันต่อเลยนะครับกับ BAD 2 BAD Apocalypse ใน part ที่ 55 นะครับผม เราก็ไปเล่นกันต่อในโหมดของภารกิจเสริมเนาะ ในส่วนของภารกิจโลกนั่นเองนะครับ ก็ลุยกันต่อเนาะจากคลิปที่แล้ว โซนประเทศจีนนะครับผมเคลียร์ไม่จบ เคลียร์นิดหน่อย เคลียร์ได้นิดหน่อย เคลียร์ได้แค่ 17% โอเคงั้นเราก็ไปกันเลยครับ ผมจะเดินมาจากทางนี้ก่อนนะ อ้อมเข้าไป ภารกิจก็กำจัดเอเปกนะครับผมทำลายเฮลิคอปเตอร์จู่โจม ทำลายฮอจู่โจมกับ กำจัดหัวหน้าหน่วย ผมยังไม่เคยเจอเหมือนกันว่าหัวหน้าหน่วยเอเปกนี่เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะวิ่งไปจากขวาไปซ้ายนะครับ คิดว่ามีทางไปนะไม่น่าตันนะขอร้อง ถ้าตันนี่โอ้โหลำบากกูอ้อมไกลอีก โอ้โห โอเคเหมือนจะมีทางไปนะครับ ไม่น่าตันนะคิดว่านะ ไปได้แหละ เดี๋ยวผมขอวิ่งดูทางขวาก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเราค่อยไปกำจัดหัวหน้าใหญ่นะครับผม หัวหน้าใหญ่ แก๊งเอเปก แล้วก็ฮอจู่โจมโอ้โห เดี๋ยววิ่งสำรวจแถวนี้เสร็จ วิ่งสำรวจแถวนี้เสร็จก็จะไปทางซ้ายแล้ว พวกไอเทมบางอันผมลืมเก็บนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาหาตอน เล่นนอกลู่แล้วกันเดี๋ยวค่อยมาหา บางอันก็ลืมเก็บปล่อยผ่าน ไม่เห็นบ้าง เห็นบ้างไม่เห็นบ้างแล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่ตานะผม เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง โอเค ทางขวาเคลียร์นะครับผมงั้นเราก็ไปทางซ้ายเลยนะครับ เข้าโซนเอฟไปกันเลยเฮ้อ รอดไหมไม่รู้ โคตรแรง หุ่นรถที่มันยิง missile ครับโคตรแรง ป้อมเคลื่อนที่ โอเคเข้ามาในฐานเอเปกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง ไป น่า ตัวเอเบกที่ถือวอลเมื่อกี้คือ ตัวเรียกปืนใหญ่สนับสนุนนะครับ ถ้าเห็นคือรีบกำจัดก่อนเลย แล้วแรงนี่นะประเด็น ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไอหัวหน้าเอเปกอยู่ไหน เดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อนนะครับ เรียกว่าบ้านก็ไม่ใช่เรียกว่าโกดังดีกว่า เยอะเหลือเกิน โอเค เคลียร์ไม่มีหาครบแล้ว ไหนอยู่ไหนหัวหน้าเอเปกเนี่ยอยากเจอมันอยู่ตรงไหนวะ ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับผมกำจัดหัวหน้าหน่วย เคยเจอแต่ฮอจู่โจมอ่ะ ผมเคยเจอแต่ฮอจู่โจมอ่ะไม่เคยเจอหัวหน้าหน่วย เคยเจอแต่หัวหน้าหน่วยกองโจร เจอฮอแล้วครับข้างล่างซ้ายมือ มีใครเห็นไหมเมื่อกี้ถ้าไม่เห็นดูกลับไปได้เจอฮอ เจอฮอแล้วครับข้างล่างซ้ายมือ เดี๋ยวฮอไว้ทีหลังฮอมันจะนาน ไปหาหัวหน้าใหญ่ก่อนฮอผมไว้ทีหลังนะครับมันจะนานเกินไปหาหัวหน้าใหญ่ก่อน ต้องจบภายในคลิปเดียว ระเบิดนี่คือแบบพ่วงจนจะหมดลูกอยู่แล้ว เอาเก็บดิ เข้าตึก เข้าตึกซอกตึกซอยเข้าซอกเข้าซอยครับผม โอ้โห3ชั้น ขึ้นไปขึ้นไป มี3ชั้นด้วยนะประเด็นนะโอ้โห เย็นแป๊บนึง กล่องซ่อมไม่พออีกชิบหายละ ผมลืมครับกล่องซ่อมมาชิบหายละกล่องซ่อมไม่พออีก พอซ่อมนะเว้ย drop หน่อยกล่องซ่อมน่ะ ทุกครั้ง drop ดีเหลือเกิน แต่มาสมัยไม่เห็น drop เลย drop หน่อยกล่องซ่อมจะไปซ่อม ปืนพังแล้ว มี2ชั้นเหรอนึกว่า3มี2ฮะนึกว่า3ชั้น drop ด้วยกล่องซ่อม drop ทีละกล่องทีละกล่อง ไปครับไปครับเราไปกันต่อครับเสียเวลามากแล้ว อย่าบอกนะหัวหน้าหน่วยนี่อยู่กับฮอจู่โจม ไม่เอานะอย่างนี้ ผมว่าใช่แน่ๆเลย ข้างหน้าครับหัวหน้าใหญ่ไม่ใช่หัวหน้าหน่วยอยู่ข้างหน้าเจอละ เห็นในแผนที่ จุดแดงใหญ่เห็นไหมครับในแผนที่ โอเคเจอหัวหน้าหน่วยละมา สิวะ เฮ้ยเต็มมือแน่นอน เฮ้ยปืนใหญ่มาด้วยไม่ไหวไม่ไหว โอ้ย มันเรียกลูกน้องมาแล้วครับผม เอาไม่ใช่เรียกปืนใหญ่เลย มาสิวะ โอ้ผมตายผมจะตาย เดี๋ยวใจเย็นแป๊บนึง เย็นแป๊บนึง ใจแล้ว มันเรียกลูกน้องมาแล้วครับ โอ้ หอจู่โจมก็ใช้ไม่ได้อีกหนักเลย หุ่นกูพังอีกเรียบร้อย มันเรียกลูกน้องแล้วเอ้ย เกือบครับเมื่อกี้ เกือบได้ลงไปนอน เฮ้ยมานี่เลยเดี๋ยวกูซุปอยู่ กูซุปผมจะยิงมาได้เลย มันไม่มาหรอกครับทุกคนมานี่ เออ เรียกอะไรมาเรียกลูกน้องใช่ไหมลูกน้องมาแล้วครับ มีกระโดดในสวนมา เรียกปืนใหญ่ลงมา หุ่นกูพังแล้ว กดให้หมดทุก skill ที่มี อย่าไปกลัวว่ามันจะเปลือง เพราะมัน cooldown ใหม่เลย โอ้โหฮอมาอีก แม่งเอ้ยฮอมาอีกหนักกว่าเดิม โอ้โหเข็ด วิ่งล้มหัวหน้าวิ่งล้มหัวหน้าไม่ได้เลย มึงจะรีบส่งฮอมาทำไม หนักแล้วครับหนักแล้วตอนนี้หนักแล้วทั้งฮอทั้งโอ้โห เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคนด้วยการกดไลค์ คนละหนึ่งไลค์ผมจะรอดไหม โดนลุมขนาดนี้โอ้โห ไว้แหละไว้แหละ พูดในใจว่าไหว คิดถึงกูก่อนแป๊บนึง โอ้โห ระเบิดเต็มจอเลย มาสิวะ <laughs> ระเบิดเต็มจอเลย โอ้โห ไฟลามไฟลามชุบไม่ได้ ระเบิดเต็มจอเลย ฮอร่วงแล้วฮอร่วงนะครับทุกคน มาสิวะ ยังมันยังเรียกลูกน้องมาอีกโอ้โห ผมหมดฮิวแล้วครับพี่ ผมหมดฮิวแล้วฮิวผมหมดแล้ว ฮิวใหญ่ก็หมดแล้วโอ้โหหมดทุกอย่าง โคตรบัดซบเลย โอ้โห ไฟลวกไฟลวกเตือนแป๊บนึง ผมหมดฮิวแล้วครับพี่ฮิวใหญ่ผมก็หมดครับพี่ ผมไม่มีเลย ผมไม่มีที่ฮิวแล้วครับพี่ หมดทุกอย่างแล้วทุกคน กดฮอจู่โจมตอนท้าย เป็นไงล่ะกดฮอจู่โจมมาช่วยตอนท้าย ยิงยิงยิงกระนำยิงเลย โอ้โห แม่จะจบก็ไม่จบ หมดที่ฮิวแล้วครับพี่ ฮิวใหญ่ผมก็หมดแล้วทุกคน จบสักที แม่ เล่นเอาซะฮิวใหญ่หมดเลย เล่นเอาซะฮิวใหญ่กูหมดเลย โอเคงั้นเราก็กลับเลยครับ อะไรอ่ะโอ้โห แม่นึกว่าจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย ที่ไหนได้ยกสองมาอีก โอเค ไหวอยู่ ฮิวใหญ่หมดพอดีอย่าบอกเลย ความมืดใกล้เข้ามาแล้วมันมืดแล้ว บอสฮอจู่โจมนี่มันจะน่ารำคาญตรงนี้แหละครับมันจะ ถอยอย่างเดียวเราเข้าไปใกล้มันก็ถอยไปอย่างเดียวโอ้โห โคตรน่ารำคาญมันน่ารำคาญตรงนี้แหละ ต้องเสียเวลาวิ่งล่อมันมาอีก มานี่ มืดแล้ว ทั้ง ขนมาให้หมดเลย ขนมาให้หมดเลยทั้งไวเดอร์ขนมาเลย ขนมาให้หมดเลย เพื่อปืนใหญ่นัดสุดท้ายช่วยหน่อย ปืนใหญ่นัดสุดท้าย โอ้ย ไปไหนมาเนี่ย ยังจะซ้ำอีก เดี๋ยวขอเข้าบ้านหลังสุดท้ายก่อนฮะแล้วก็จะไปละ เข้าบ้านหลังนี้ปุ๊บก็จะกลับเลย ไม่มีชั้นสองนะโอ้ ไม่มีชั้นสอง ก็จะเสียวแล้วครับ ขอบใจที่ช่วยฉันไว้นะฉันโดนพวกเอเปกจับตัวมาที่ของรางวัลเล็กๆน้อย ของรางวัลเล็กๆน้อยเล็กๆน้อยๆจริงครับเหล็กคุณภาพแค่56อัน โอ้ย เหนื่อยใจเหลือเกิน ท้อเหลือเกิน มีอะไรไหมมียังมีอยู่ ระเบิดหมดแล้ว เย็นอย่าเพิ่งโทรมาที่เกิดเหตุแป๊บนึง ปักทางมาทรายระบายเลยครับ เร็ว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  โอเคงั้นเราก็กลับกันเลยนะครับ จอดฮอไว้ไหนวะนู่นขากลับแวะเก็บ airdrop สักนิดหน่อย ไปไป เร็วๆไปเร็วๆ โอเคงั้นเราก็กลับกันเลยนะครับ ไปกลับกันเลย โอ้ยในที่สุดจบสักที กระเป๋าเวลสูงสุด ใส่ใคร ใครจะใส่ไหมกระเป๋าเวลสูงสุดไม่น่ามีนะ ใส่กระเป๋าดีๆทุกคนละ โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกม Bad 2 Bad Apocalypse ใน part ที่ 55 นะครับ เดี๋ยว part ต่อไปเราก็ มาต่อกันในภารกิจโลกสุดท้ายเนาะ โซนอินเดียนะครับ หรือบางทีผมก็จะเล่นเนื้อเรื่องเลยนะใน part หน้า แล้วแต่อารมณ์ผมนะว่าจะเล่นภารกิจเสริม ในหมู่ภารกิจโลกหรือ จะเล่นเนื้อเรื่องนะครับอันนี้ก็แล้วแต่อารมณ์ผมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปครับผมสวัสดีครับ